คือบีมเองเพิ่งไปทำตาสองชั้น แต่ว่าบีมแก้ไขตาสองชั้นมาข้างเดียว ช่วงเนี้ยมีถ่ายงานค่อนข้างเยอะมากเลย ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นว่าตามันยังยุบบวมไม่เท่ากัน แล้วเวลาถ่ายงานออกมาหน้ามันก็เลยจะดูแปลก ถ่ายงานออกมายังไงมันก็ดูไม่ทำให้บีมไม่มั่นใจเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บีมณสิริโตสิงห์นะคะ Miss Tourism World นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ตอนนี้ที่บีมกังวลเลยนะคะ คือด้วยว่าเพิ่งไปแก้ตาสองชั้นมาด้านซ้ายเนี่ย คือตามันยังบวมอยู่ แล้วมันต้องมีถ่ายงานแบบสำคัญมากนะคะ ก็คือปลายเดือนนี้แล้ว เวลามันแบบจำกัดมาก แล้วบีมแบบไม่อยากพักฟื้นนาน แล้วก็อยากมีตาที่มันดูเท่ากันนะคะ อย่างไวนะคะ บีมนะคะ ก็ลองไป search หาวิธีนะคะ ที่มันจะแก้ไขตายังไงโดยไม่ต้องผ่าตัด คือเจอมาหลายวิธีมากทั้งร้อยไหมทั้งอะไรเอ่ยแต่มันก็ดูว่ามันไม่ใช่ จนมาเจอวิธี PLEXR นะคะ ที่คลินิก Neo นะคะ ก็คือเห็นเลยแบบ search ใน Google ขึ้นมาเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็เห็นว่ามีรีวิวเยอะ แล้วก็ดูคุณหมออะค่ะ คือจบมาทางด้านแบบผิวหนังหรือด้านนี้โดยเฉพาะ ดูน่าเชื่อถือ คุณหมอดูมีประสบการณ์ แล้วก็แบบได้ฟังคำพูดของคุณหมอนะคะ ในคลิปอะค่ะ เรื่องว่า PLEXR คืออะไรนะคะ ก็คือเชื่อมั่น และตัดสินใจมาทำเลยค่ะ
ในเคสนี้นะครับคนไข้ทำตาสองชั้นมาแล้ว แต่ปรากฏว่าชั้นตาไม่เท่ากันคนไข้ก็เลยไปไปทำแก้ไขชั้นตาชั้นนี้ฝั่งเดียวใช่ไหมครับ เมื่อสองเดือนก่อน
ค่ะ
พอทำเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยปรากฏว่าคนไข้มีงานเร่งด่วนที่จะต้องไปถ่ายแบบ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าชั้นตาเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าชั้นตาชั้นที่ไปแก้ใหม่เนี่ยชั้นตาลึกกว่าชั้นตาอีกชั้นตาหนึ่งแต่เนื่องจากคนไข้มีปัญหาในเรื่องการพักฟื้นก็เลยคิดว่า จะหาทางเลือกอื่นที่อาจจะไม่ต้องไปศัลยกรรมซ้ำเพื่อจะให้ชั้นตาเท่ากัน ผมก็เลยแนะนำว่าอาจจะต้องทำ Plexr Plexr อาจจะเก็บชั้นตาคนไข้บริเวณนี้ได้ เพื่อให้ชั้นตาตรงนี้เท่ากับชั้นตาชั้นนู้น โดย Plexr เป็นพลังงานพลาสมาซึ่งเราอาจจะต้องกรีด ไม่มากครับเพื่อเพื่อเพื่อแก้ไขชั้นตาที่ไม่เท่ากันเท่านั้น แล้วก็ระยะเวลาพักฟื้นจะน้อยกว่าคนไข้จะได้เข้าไปทำงานได้ ซึ่งถ้าเป็น Plexr เนี่ยมันจะบวมอยู่แค่ สองสาม วัน แล้วก็ภายในหนึ่งอาทิตย์ก็น่าจะคนไข้ก็น่าจะไปทำงานได้ ซึ่งผมคิดว่าผมจะกรีดชั้นตาคนไข้เนี่ย ลืมตานิดนึงนะครับ มองที่จุดนู้นนิดนึง ให้ชั้นตาเนี่ยไปเท่ากับชั้นนู้นนะครับ